ตอนนี้อยู่ที่ปตทหน้าสนามบินกัมพูชานะครับถ้าไม่ใช่กัมพูชาพนมเปญนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อชาวเขมรครับ <laughs> จนเจียดเขมรนะครับ ปิ้งครับ ปิ้งครับ หมูปิ้งอร่อยครับ นี่ครับนี่กินลูกอมแต่เช้าแล้ว Hi guys. Ah, hello. So where will we go ครับ คุณคุณที่โทโร่
I can follow คุณแต่ Maybe in
Pick up มา
way to pick up.
โอ้โห ร้อนมาก ตอนนี้ถึงจุดพักรถมั้งนะครับ ก็แวะที่ Brown Coffee เป็นร้านกาแฟของที่นี่ คล้ายๆ Starbucks ไปดูกัน อันนี้อะไร บองจู บองจู มินิมาร์ท ปั๊ม Total Energy นะฮะ ถึงแล้วนะฮะ Brown You order already? Pay already?
Yeah.
ครับตอนนี้เอ่อกำลังออกออกจากบราวน์นะครับ อันนี้ driver นะฮะ driver อันอันนี้อันนี้
Mm, the slipper.
slipper ครับ
<laughs> នេះពលឡាន
โบราณโบราณโบราณ slipper โบราณเมารถไงเมารถ
ដើរលេងរហូតមកទៅរឿងពលពលអីណា
มากดเงินกันก่อนครับที่ตู้ ใส่บัตรเข้าไป ถอนเงินปึ๊บดอลลาร์ก่อนปึ๊บ ที่นี่จะเป็นแบบว่า บัตรออกมาก่อนเหมือนกันฮะ ปึ๊บ เงินค่อยออกมา เรียบร้อยเรียวเขมรนะครับใส่อีกรอบหนึ่ง เอาแสนหนึ่ง บัตรออกมา เงินออกมานะครับแสนหนึ่งนะครับ มาตลาดตอนนี้มาตลาด มาตลาด
អីធូធូមានឃើញ កន្លែងអី អី អីធ្វើមកហ្នឹងនៅ
ตลาด local นะครับ ลงแล้วครับ ไปครับอันนี้ไกด์ของเรานะฮะคุณโปลี่หรือว่าคุณปีโน่นะครับ <coughs> หรือว่าชื่อไทยก็คือพี่อ้วนนะครับ นี่เข้ามาในตลาดแล้วครับ
You can exchange money.
Hello, welcome to my vlog. Hello guys. Welcome. Oh no, hello vlog. Hey. Wait. Don't worry, I will cut you out.
So so what we gonna buy? What we gonna buy? Crab?
And snake, some snake too.
Snake what?
No, no, no.
<laughs> Not the snake.
Oh, you have joke.
If I bring my kid, always stop
ก็ แบบบ้านเรานะครับ อารมณ์
តាម យកបានគីឡូអី
อะไรครับ ไม่รู้จะซื้ออะไรครับตอนนี้
ណាមតា គា ឬ
ตอนนี้ก็คือจะมาซื้ออาหารไว้สำหรับตอนเย็น ตอนเย็นตอนเย็น ก็ ยังงงนะฮะไปทางไหน อ๋อนี่ซีฟู้ดเจอซีฟู้ดแล้วฮะ เอาละครับ มาดูตอนนี้กุ้งนะฮะปลาหมึก
ធូ
ปูกระเดวนะฮะปูกระเดวกระเดว
ធូ
อย่าอย่าจับกู นี่ครับ ต่อครับต่อ ต่อเอาเอาสองตัวเอาสองตัว
ទិញតាគាដែរយើងទិញតាគាដែរ
อันนี้หมึกครับหมึก หมึกครับหมึกครับ นี่นะครับปูครับ นี่ครับล้างหอยครับล้างหอย โอ้หอยสะอาดจังครับ โอ้หอยขาวครับหอยขาว โอ้หอยแครงหอยแครงครับ อันนี้ซื้ออะไรก็ไม่รู้ครับ เอาอันนี้เอาอันนี้อ่าเอาแค่นั้นเหรออ่า อันนู้นอ่ะมีอันนู้นไหมอือหือตัดอารมณ์ไวกั้งครับกั้งกั้งกั้งสดๆครับ
មកឲ្យក្រោយជួយអីអីថាលឿនលឿន
ពីរមួយស្រូវហើយនិងមួយទៀតឆា។
และแล้วฝนก็ตกฮะ อ๋อดัน ไปไปไป
ก็คืออยู่ๆฝนก็ตก โอ้ มีความสุขมากครับ มีความสุขครับ ก็หลังจากได้อาหารครบนะครับ ตอนนี้ก็เดินออกไปนอกตลาด แล้วก็ต้องไปหาที่กินข้าวกัน ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับ ขึ้นรถแล้ว โอ้ กว่าจะขึ้นรถได้เปียกเลยครับ เปียก ก็คือสรุปว่าน่าจะไปนั่งกินแถวริมชายหาดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้ว
ตอนนี้ละตอนนี้นะครับเราถึงชายหาดแล้วเอ่อวัดวัดชายหาดเอ้ย name ออเตอร์เอ่อ ออเตอร์ชายหาด พัทยา พัทยา มาร์เก็ต
มาเก็ตตา มาเก็ตตา อุ้ย มาเก็ตตา
โอ้
โอ้ย มาเก็ตตา
โอ้ตันเหรอ
ก็คือตกใจพระอาทิตย์ครับ อยู่ๆก็เหมือนฝนไม่ตก หรือฝนยังไม่ตก ก็เตรียมขนของไปปูเสื่อที่ชายหาด กินข้าวเที่ยงกัน
ถึงแล้วครับ ข้ามถนน ทะเลน้ำขึ้น อากาศฝนเพิ่งตก แล้วตอนนี้ก็ฝนก็หายไป แล้วก็ ฝนน่าจะมาตรงนี้ต่อ ดูโน่น ปลาหมึกปิ้ง โอเค hurry up here here
We don't have enough rice.
It's okay. I don't eat. No, no จานอ่ะอันนี้นะ
Mm, only one box of rice, but you pay three people. On top.
อืม อืม
ពីរម៉ឺនប្រាំ
อืม ตกอีกแล้วฝนตกอีกแล้วหนีฝนอีกแล้วฝนตกอีกแล้ว โอ้ยเออ the trip uh run away from the rain.
หมุดหมายต่อไป คาเฟ่ริมหาดบราวน์ โอ้สภาพดูไม่ได้การท่องเที่ยวในฤดูฝนนะครับใช่ การท่องเที่ยวแบบ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ครับ คนไทยนะครับวันนี้เรามาเจอคนไทยที่ จังหวัดสีหนุนะฮะ หรือว่ากัมปงซอมนะฮะ อันนี้เป็นการท่องเที่ยวฤดูฝนนะฮะนี่ฮะบราว
Shopping mall เนาะ
Need to drink coffee again.
មួយទៀតថតនៅកាកែវកដា
ตอนนี้ก็คือว่าออกไปไหนไม่ได้ครับฝนตกครับผมเดี๋ยวดูจากดูจากหัวคุณอันนี้ชื่อคุณอะไรครับ ชมัวไอ
คุณรู้อะ
คุณรูนะฮะอันนี้คุณรู
รูจังไง
รูจังนะฮะ ฝนซาแล้วครับ ได้ไอศครีมมาหนึ่งโคน กินไอศครีม อืม อืมอืม อืม อ่า ไอศครีม at กำปงส้ม yummy
Not that right?
แน่ได้มันได้มัน
Not that.
นี่แหละนี่แหละ
นี่นี่นี่ อันนี้นะครับ ครับอโคเฮาส์
จบใช่ครับ
ใช่ครับ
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 ใช่
โอ้ย
นี่ดิสันครับอืม
อืม
ใช่ใช่ bro ใช่ใช่
ใช่ เรามาชมกันดีกว่า นี่ นี่ เข้ามาแล้วครับ เดินทางมาที่ห้าง น่าจะห้างเดียวในที่นี่ Prince Mall เอ่อ original hot dog มวยมวยหวัน ว้าว Dairy Queen hot dog ว้าว
Can I have one bite? No, I say no for you.
<laughs> Thank you. <laughs> Dairy Queen don't have in Thai.
Really?
เออ No. Fuck. Can we eat this one? <laughs>
What?
หมูกระทะเออหมูกระทะ
See the famous local like buy the small thing like this,
อ๋ออะไร เออ
one or two dollar and then give one hundred.
โอ้ ย
You can do it.
uh need to interview the local first. So they did this for what ครับ Can you explain?
<laughs>
I know.
Slogan, country slogan.
All countries is country slogan. ทุกคนดูนะครับ อ่า Khmer เวอร์บานครับ แปลว่า Khmer do it ครับ เอ๊ะ
Man can do it.
Khmer can do it ครับ โอเค
ตามมามามา
Yeah.
ใครเธอบ้าน
นี่ฮาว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 สวัสดียามเช้า ตอนนี้ออกเดินทางก็วันที่สอง เป็นวันที่เดินทางกลับพนมเปญนะครับ แวะร้านกาแฟก่อน ก็คือมาที่นี่เพื่อที่จะเล่นอันนี้นะครับ reverse bungee jump ไม่ใช่ bungee jump สิ บันจี้เฉยๆเอ่อเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไง จะโชว์สักเฮ้ย Can can I hold this? Can I?
ជួយដោះ
Oh, sure, sure.
Go reverse bungee now.
โอ้ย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 ว้าวว้าวว้า
Oh, ôi ôi ôi.
ว้าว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 โอ้ยโอ้ย